สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในบางครั้งเนี่ยการที่เราจะเลือกซื้อรถสักคันมาอยู่กับเรา อาจจะไม่ใช่เพียงแค่ความต้องการใช้งานทั่วไปเท่านั้น แต่รถยนต์หรือมอเตอร์ไซคันนั้นเนี่ยต้องบ่งบอกความเป็นตัวตน บอกไลฟ์สไตล์แล้วก็เท่ไม่เหมือนใครด้วย ในวันนี้ครับผมมีเจ้ารถคันนี้เลย Vespa LX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i-Get Sand Edition ข้างๆผม ตัวรถเนี่ยมีความสวยงามและเท่จริง ๆ และจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างติดตามชมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ราคากันก่อนเลยนะครับ Vespa LX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i-Get ทำออกมาทั้งหมด สาม รุ่นย่อยด้วยกัน เริ่มด้วยรุ่นแรกนะครับ ราคา เก้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท รุ่นที่ สอง ครับ รุ่น Touring ราคา เก้าหมื่นแปดพันสองร้อย บาท และข้างๆผมครับ รุ่น Sand Edition เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างครับ Sand Edition เนี่ยก็จะมีชุดบังลมด้านหน้าตัวนี้เพิ่มขึ้นมา ส่วนตัว Touring นะครับที่จะมีมาอยู่แล้วเนี่ยก็คือที่วางของด้านหลังตรงนี้หลายคนอาจจะเห็นราคารถขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แล้วบอกว่าแพง แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าความแพงเนี่ยมาพร้อมกับความเท่ที่ไม่เหมือนใครครับ เรามาเริ่มดูรายละเอียดตัวรถเริ่มจากทางด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ข้างบนสุดอย่างที่บอกไปว่าตัวนี้เป็น Sand Edition จะมีชุดบังลมแบบนี้ให้มาจากโรงงานเลย จุดยึดอะไรเนี่ยใช้งานจริงแล้วแข็งแรงแล้วก็ช่วยตัดลมได้ดีระดับหนึ่งเลย ไฟหน้าตัวนี้ครับเป็นแบบทรงกลมคลาสสิกดั้งเดิม ถ้าใครชอบไฟเหลี่ยมอาจจะต้องไป Vespa Sprint รุ่นอื่นๆนะครับไฟตรงนี้เนี่ยเป็นไฟแบบ แอล อี ดี มีไฟใหญ่แยกอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนไฟสูงเนี่ยอยู่ทางด้านบน ถัดลงมาที่ชุดบังลมตรงนี้นะครับ ด้านล่างเป็นเหล็กโลหะนะครับ อย่างที่รู้ว่าตัวถังของ Vespa เนี่ยจะเป็นเหล็ก ส่วนชิ้นส่วนควบอื่นๆ ชิ้นตกแต่งอะไรแบบนี้ก็จะเป็นพลาสติกครับ ตรงนี้นะครับมีตราโรงงานดั้งเดิม Piaggio ตรงนี้คลาสสิกสุดๆ แล้วก็ตรารุ่นรถ Vespa ครับ ไฟเลี้ยวอยู่ทางสองข้างซ้ายขวา แต่ว่าไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นไฟแบบหลอดไส้ฮาโลเจนธรรมดาและบังแตรสีเงินโครเมียมแบบนี้สวยงามครับ ดูที่บังโคลนด้านล่างนิดนึง บังโคลนด้านล่างตัวนี้เนี่ยจะติดอยู่กับล้อนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาหักเลี้ยวซ้ายขวาเนี่ยมันก็จะตามล้อไปเลยครับผม เรามาดูกันที่มุมมองผู้ขับขี่กันบ้าง ที่โดดเด่นที่สุดเลยเนี่ยคือกระจกมองหลังทั้งสองข้างนะเป็นสีเงินแบบโครเมียม ทรงกลมคลาสสิกเข้ากับตัวรถ ต้องบอกว่ากระจกตัวนี้เนี่ยมีมุมมองที่กว้างแล้วก็มองได้ชัดนะครับ แต่มีจุดเตือนนิดนึงเขาจะเขียนตัวอักษรเตือนไว้เลยว่า วัตถุที่เข้ามาอยู่ในกระจกเนี่ยครับจะอยู่ใกล้กว่าที่เรามองเห็น เพราะฉะนั้นก็ต้องคอยระวังกะระยะรถกันให้ดี แต่ไม่มีปัญหาครับใช้งานจริงปรับตัวกันเล็กน้อย ในส่วนอื่นๆครับมาดูที่ประกับแฮนด์กันบ้าง ประกับแฮนด์เนี่ยเป็นยางแล้วก็ออกแบบมามีลวดลายเขียนว่า Vespa พิเศษ เวลาจับเนี่ยก็รู้สึกถนัดมือดี แล้วก็ก้านเบรกสีเงินทั้งสองข้างนะครับ สวิตช์แฮนด์ทางด้านซ้ายก็จะมีไฟสูง ไฟเลี้ยว แล้วก็สวิตช์แตรส่วนทางขวาก็จะเป็นปุ่มปรับโหมดเลือกบนหน้าจอ แล้วก็ปุ่มสตาร์ทครับผม เรามาดูกันที่หน้าจอเรือนไมล์กันบ้างนะครับ แบ่งออกเป็นแบบดิจิตอลแล้วก็แบบอนาล็อก โดยแบบอนาล็อกนะครับจะเป็นเข็มบอกความเร็ว โดยเข็มตัวนี้เนี่ยก็จะบอกทั้งหน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ไมล์ต่อชั่วโมง แต่ว่าเลขกิโลเมตรจะใหญ่กว่าก็มองชัดเจนไม่มีปัญหาครับ ตรงกลางมีตรา Vespa บ่งบอกความเป็นตัวรถเข้าไปอีก และล่างสุดเป็นจอดิจิตอลขนาดเล็กๆ เน้นใช้งานได้ทั่วไปนะครับ แบ่งเป็นสามบรรทัดครับ แถวบนก็จะบอกระดับน้ำมันคงเหลือมีอยู่ เจ็ด ระดับ แถวกลางครับจะบอกทริปรวม ทริป A ทริป B จับระยะทางนะครับ ซึ่งสามารถเลือกดูได้ผ่านปุ่มโหมดตรงนี้ และล่างสุดก็จะเป็นนาฬิกาบอกเวลาครับผม ที่แถบซ้ายขวาของหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นไฟแจ้งเตือนสถานะต่างๆของตัวรถ อย่างเช่น ไฟสูง ไฟน้ำมันเครื่อง ไฟเลี้ยว แล้วก็น้ำมันหมดครับผม ในส่วนของที่เก็บของด้านหน้า ถ้าเกิดว่าเบ้ากุญแจเนี่ยไม่ได้อยู่ในปุ่มล็อกคอนะครับ สามารถกดเปิดเข้าไปได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการเสียบกุญแจแบบนี้ เราก็ดันกุญแจเข้าไป ช่องเก็บของด้านหน้าก็จะเปิดออกครับ ภายในของรุ่น Vespa LX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยต้องบอกว่ามีช่องที่ค่อนข้างกว้างกว่ารุ่นอื่นๆ ทางซ้ายจะมีช่องสำหรับวางโทรศัพท์ได้ แล้วก็มีจุดจ่ายไฟ ยู เอส บี Type A มาให้ เหมาะกับยุคปัจจุบันมากๆ ส่วนทางขวายังมีพื้นที่เหลือเพียงพอ สามารถวางของเล็กๆน้อยๆหรือว่าจะใส่ขวดน้ำขนาดประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตรแบบสั้นๆได้ครับ เรามาดูรายละเอียดทางด้านข้างตัวรถนะครับ เราจะพบกับโป่งหลังแบบนี้เลย ซึ่งเป็นโลหะนะครับผม เพราะว่า Vespa เนี่ยเขาออกแบบเป็นแบบ monocoque หรือว่าชิ้นเดียวกันเป็นเหล็กทั้งคัน แล้วก็มีส่วนเสริมต่างๆ ที่เป็นพลาสติกเข้ามาเสริมทีหลังนะครับ ทางด้านซ้ายครับเป็นที่อยู่ของฝั่งเครื่องยนต์ระบบสายพานต่างๆ จะมีตราโลโก้ตัวนูน Vespa สวยงาม ส่วนทางขวาเนี่ยจะเป็นตรารุ่นรถครับ LX หนึ่งสองห้า ตัวนูนแบบสีโครเมียมสวยงามเหมือนกัน และด้วยอาจจะเป็นที่ตัวเครื่องยนต์ของ Vespa หรือว่าโครงเหล็กแบบนี้นะครับ รวมกับที่เก็บของที่ถอดได้แบบนี้เนี่ยทำให้เวลาเราเก็บของเนี่ยต้องเรียนตามตรงว่าจะสัมผัสได้ถึงอุณหภูมิที่ค่อนข้างร้อน ถ้าจะเก็บของที่ไม่ชอบความร้อนเนี่ยต้องระวังดีๆนะครับ ถัดมาใต้เบาะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บแบตเตอรี่ แล้วก็ฝาเติมถังน้ำมัน ซึ่งถังน้ำมันตัวนี้เนี่ยจะมีความจุอยู่ประมาณ เจ็ด ลิตร เวลาเปิดเราก็ต้องเปิดเบาะกันก่อนนะครับ แล้วก็บิดไขแบบนี้ได้เลยครับ ต่อมาที่ทางด้านท้ายของตัวรถนะครับ มือจับกันตกสีโครเมียมตรงนี้เนี่ยในรุ่นนี้แล้วก็รุ่น Touring นะครับจะมีการตกแต่งที่วางของแบบนี้มาคู่กันเลยนะครับ ส่วนไฟท้ายเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวแยกซ้ายขวา มีกรอบโครเมียมตรงนี้สวยงามนะครับ ดูแล้วเป็นเอกลักษณ์ขับตามเนี่ยรู้เลยว่าเป็นรุ่น Vespa แน่นอน แล้วก็ในส่วนของรอบคันที่เราดูมาทั้งหมดต้องบอกว่ารถรุ่นนี้นะครับเป็นรถที่มีการประกอบขึ้นในประเทศเวียดนาม เป็นข้อสังเกตแล้วกันว่าใครจะซื้อรถคันไหนไปตรวจเช็ครถให้ดี ดูเรื่องของงานประกอบให้เรียบร้อยก่อนที่จะซื้อครับ มาดูกันต่อในส่วนของเบาะแล้วก็ท่านั่งการขับขี่ ต้องบอกว่าเอาความนิ่มความสบายก่อนตัวนี้เนี่ยความสบายอยู่ในระดับปานกลางนะ ผู้ขับขี่เนี่ยไม่ถือว่าแข็งหรือว่าไม่ถือว่านิ่มนะครับ แต่ว่าผู้ซ้อนก็จะนิ่มกว่าเล็กน้อย มีจุดสังเกตนิดนึงคือเบาะของผู้ซ้อนถ้าเทียบกับรถค่ายญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกว่ามีขนาดค่อนข้างสั้นนะครับทำให้เวลานั่งเนี่ยมันอาจจะต้องชิดกันเล็กหน่อย แต่ Vespa รุ่นนี้ถือว่าผมว่ายาวกว่ารุ่นอื่นแล้วนะครับผมมาดูในส่วนของท่าทางการขับขี่กันเลย ตัวเบาะนะครับมีความสูงอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้ามิลลิเมตร ตัวผมมีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ เวลานั่งให้สบายเนี่ยขยับมาให้สุดทางด้านหลังตรงนี้ จะสังเกตได้ว่าส้นเท้าลอยนะครับ เบาะมีความสูงค่อนข้างมาก ไม่สามารถแตะพื้นได้ เวลาขับขี่รถติดๆเนี่ยอาจจะต้องใช้ทักษะหรือว่าความเคยชินกันสักเล็กน้อยครับ แต่ในส่วนที่ดีนะครับก็คือ Vespa เนี่ยเขาปาดระหว่างขามาดีทำให้เวลาลงตรงนี้ทำได้ถนัด แล้วก็ที่วางเท้าครับปาดเว้าทำให้ขาเวลาลงพื้นเนี่ยมันไม่ติด ที่วางเท้าค่อนข้างยาวนะครับ ปรับได้หลากหลาย มียาวไปถึงด้านหน้าด้วย ถือว่าทำมาดี และจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยคือ ที่วางเท้าของผู้ซ้อนเนี่ย เวลาเราขับขี่เนี่ยเราสามารถปรับมาเป็นท่านี้ได้เหมือนกันครับ ในส่วนของคนซ้อนนะครับ เดี๋ยวผมลองนั่งให้ดู ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลกรัม ดูจากตัวเลขเนี่ยอาจจะเยอะนะ แต่ว่าเวลาขึ้นขาตั้งคู่เนี่ยก็ทำได้ง่ายๆนะครับ อย่างที่บอกไปว่าพื้นที่คนซ้อนเนี่ยค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ แต่ว่านั่งแล้วก็สบายดี สังเกตว่าถ้ามีคนนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยตัวก็จะค่อนข้างติดกันมากๆ และจุดใหญ่ๆเลยที่เป็นข้อติเลยนะครับ ก็คือพักเท้าคนซ้อนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยื้องไปทางด้านหน้าแล้วแคบ เวลานั่งก็จะต้องงุ้มขาเข้าไปนะครับ ถ้าผู้ขับขี่รถติดๆแล้วต้องเอาขาลงมาคอยยันพื้นบ่อยๆเนี่ยต้องบอกว่าขาผู้ขับขี่ก็จะมาชนกับปลายเท้าของผู้ซ้อนแบบนี้ครับผม ในส่วนของระบบเบรกนะครับ ด้านหน้ามาพร้อมกับดิสเบรกขนาด สองร้อยมิลลิเมตร ลูกสูบ สอง pot ส่วนทางด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบดรัมเบรก ด้านหน้านะครับจะมาพร้อมกับสายแบบสายยางธรรมดานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าระบบเบรกตัวนี้เนี่ยยังไม่มีระบบ เอ บี เอส มาให้ ในส่วนของล้อหน้านะครับมีขนาด หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเอ็ด ส่วนทางล้อหลังเนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบ นิ้วนะครับผม ในส่วนของช่วงล่างนะครับ ด้านหน้าเป็นแบบโช้คอัพแขนเดี่ยวไฮดรอลิก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทางมอเตอร์ไซค์แบรนด์อิตาลีของเขา บอกใบ้ไว้ก่อนเลยว่าความรู้สึกในการขับขี่เนี่ยแตกต่างจากรถญี่ปุ่นธรรมดาทั่วไปมากๆ ส่วนทางด้านหลังครับจะเป็นโช้คอัพสปริงเดี่ยว ปรับระดับ preload ได้ถึง สี่ ระดับด้วยกัน ตรงนี้เนี่ยในส่วนของช่วงล่างระบบเบรกแล้วก็ล้อผมมีจุดสังเกตอยู่เล็กน้อย สอง ข้อครับ อย่างแรกก็คือรถ Vespa ระดับนี้เนี่ยให้ยางมาเป็นยาง Maxxis ซึ่งมีความทนทานดี แต่ว่าเวลาขับขี่ในพื้นที่เปียกเนี่ยค่อนข้างที่จะลื่น และทางด้านหลังครับ ด้วยความที่ล้อเนี่ยมีขอบอยู่ที่ประมาณ สิบ นิ้วเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นล้อที่มีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ รวมกับท่อและอุปกรณ์ต่างๆ ทางด้านหลังเนี่ยทำให้เวลาเติมลมเนี่ยค่อนข้างที่จะเติมลมยาก ก็แก้ไขด้วยการใครที่ซื้อมานะครับ ไปหาจุกเติมลมแบบตัวงอที่ยื่นออกมา ก็จะทำให้ service หรือว่าเติมลมได้ง่ายขึ้นครับ มาต่อกันในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ของ Vespa LX ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง i-Get เรียบร้อย ความจุจริงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดห้า ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สาม วาล์ว ระบายความร้อนด้วยพัดลมระบายอากาศนะครับผม ตรงนี้เนี่ยส่งกำลังแบบสายพาน ซี วี ที เหมือนรถทั่วไปเลย พละกำลังที่ออกมาครับอยู่ที่ เจ็ดจุดหก กิโลวัตต์ที่ เจ็ดพันหกร้อย รอบต่อนาที และแรงบิด สิบจุดสอง นิวตันเมตรที่ หกพัน รอบต่อนาทีครับ ในส่วนของ feeling การขับขี่ Vespa LX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i-Get ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ตัวใหม่ i-Get เนี่ยที่มีการปรับปรุงมาสักพักหนึ่งแล้วต้องบอกว่าใช้งานได้ดีมากๆ เครื่องเนี่ยแตกต่างจากรถญี่ปุ่นคือในเรื่องของความนิ่ม ความนวล ความ smooth ของเครื่องยนต์ ไม่ว่าจะในรอบต่ำหรือรอบสูงนะครับ บิดไปเนี่ยเครื่องค่อนข้างนิ่งให้ความรู้สึกที่ดีมากๆ ในส่วนของอัตราเร่งครับ ในช่วง ศูนย์ถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะทำได้อยู่ที่ประมาณ สิบสาม วินาที ด้วยเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เนี่ยจะมีจุดเด่นในช่วงต้น และความเร็วในช่วงกลาง ศูนย์ถึงแปดสิบ เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีครับ แต่ความเร็วในช่วงปลาย แปดสิบ กิโลเมตร ถึง top speed ที่ประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย เนี่ยจะบอกว่าทำได้แบบเรื่อยๆ ไม่ได้รวดเร็วอะไรมาก เน้นการขับขี่แบบปลอดภัยครับ ขับขี่สนุกทั่วไป ส่วนตัวแล้วเนี่ยถูกใจเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นพิเศษสำหรับเจ้ารถรุ่นนี้ครับ ในส่วนของช่วงล่างและระบบเบรก อธิบายช่วงล่างก่อน ช่วงล่างเนี่ยด้านหน้าที่เป็นแบบไฮดรอลิกแขนเดี่ยวแบบนี้ แตกต่างจากรถในตลาดทั่วไป และช่วงล่างหลังที่ปรับ preload ได้สี่ระดับ ต้องบอกว่ามีความ feeling ที่แตกต่างไม่เหมือนใคร ค่อนข้างไปทางแข็ง firm ถึงแข็งนะครับ แต่ว่าไม่ได้กระด้างอะไรมากมายขนาดนั้น ช่วงล่างเนี่ยเวลากระแทกหลุมหรือว่าบ่อหรือว่าเนินในครั้งแรกเนี่ยจะรู้สึกแข็งครับ แต่เวลาขับเร็วๆ ถ้าถนนเป็นโค้งเป็นลอนแบบนี้ถือว่าค่อนข้างนิ่ง แล้วก็ใช้งานในความเร็วสูงได้ดี ถึงแม้ว่าล้อจะมีขนาดเล็กนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ย แต่ก็ไม่ได้มีอาการฉกซ้ายฉกขวาอะไรมากมายนะ ในส่วนของระบบเบรกครับ ต้องบอกว่าก้านเบรกที่ให้มาเนี่ย โดยเฉพาะก้านเบรกด้านหลังนะครับ ค่อนข้างแข็ง ไม่ถึงกับแข็งมาก แต่ว่าค่อนข้างแข็ง แล้วก็เบรกเนี่ยอาจจะต้องเผื่อระยะมากกว่าปกติเล็กน้อย ด้วยตัวรถที่มีน้ำหนักมากด้วย และระบบเบรกที่ไม่ได้มี เอ บี เอส มาให้นะครับ เวลาเบรกเนี่ยก็จะต้องเผื่อระยะ หรือว่าทำความเคยชินกับตัวรถมากขึ้นครับ ในส่วนของอัตราการบริโภคน้ำมันของเจ้า Vespa LX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i-Get ตัวนี้ ต้องบอกว่าผมได้ลองทดสอบขับขี่ภายในเมืองนะครับ ใช้ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีเกินบ้างเล็กน้อย แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยขับขี่ในช่วงที่เป็นรถติดนะครับ อัตราบริโภคน้ำมันที่ผมทำได้อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ถ้าเกิดว่าไปเทียบกับรถทางญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะสู้เขาไม่ได้ แต่ว่าก็ถือว่าโดยรวมแล้วไม่ได้กินน้ำมันมากขนาดนั้นครับ หลายคนอาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่าถ้าเอาเจ้า Vespa LX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i-Get คันนี้ไปเปรียบเทียบกับรถตลาดทั่วไปเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมขอเปรียบเทียบกับแบรนด์แรก Yamaha ก่อนเลยนะครับ ต้องบอกว่าผมจะเปรียบเทียบในรถที่มีราคาใกล้เคียงกัน ถึงแม้ว่าตัวเครื่องยนต์ของทาง Yamaha เนี่ยอาจจะใหญ่กว่าเล็กน้อย ราคานะครับคันนี้อยู่ประมาณเกือบ หนึ่งแสน บาท Yamaha ผมจะเปรียบเทียบรุ่น Yamaha Grand Filano Hybrid ตัวนั้นประมาณ หกหมื่นเก้าพัน บาทในรุ่นท็อป Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี ตัวท็อปอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และ Yamaha เอ็น Max หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี ตัวท็อปอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท เรียกได้ว่าราคาชนกันมาเลย แต่สำหรับใครที่ชอบ Vespa อยากขี่ Vespa ไม่ต้องดูออปชันเลยครับ ซื้อ Vespa ได้เลย ไปดูอีกทีว่ารุ่นย่อยรุ่นไหน แต่ถ้าใครต้องการรถคันเดียวที่มาใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ดูในเรื่องของออปชันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการความประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ไฮบริดของเจ้าตัว Grand Filano เนี่ยก็จะให้ความประหยัดน้ำมันที่มากกว่า รวมถึงในตัวท็อปเนี่ยมีระบบ เอ บี เอส เข้ามาด้วย ก็จะเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้น ส่วนถ้าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ของ Yamaha ในรุ่น Aerox เนี่ยราคาถูกกว่าเจ้าคันนี้อีก ได้เครื่องยนต์ที่มีระบบ วาล์ว วี วี เอ อาจจะได้กุญแจ keyless ในรุ่นท็อปนะครับ เบรก เอ บี เอส หน้าหลัง ถ้าเป็นรุ่น เอ็น Max เนี่ยก็จะได้ traction control เพิ่มเข้ามาด้วย ก็จะเรียกได้ว่าถามว่าคุ้มค่ากว่ากันไหม ถ้านำมาใช้ในแบบไหน คุณก็จะต้องเป็นคนตัดสินเองครับว่าอยากได้ความเท่หรือว่าออปชันต่างๆ ความปลอดภัยต่างๆ Yamaha ก็จะคุ้มค่ามากกว่าครับ เรามาลองเปรียบเทียบกับทางค่าย Honda กันบ้างนะครับ เริ่มที่เครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี อย่างเช่น Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองคันนั้นนะครับมีราคาอยู่ที่ประมาณไม่เกิน หกหมื่น บาท ราคาเรียกได้ว่าครึ่งหนึ่งของเจ้าคันนี้เลย ออปชันที่ให้มาก็ค่อนข้างคล้ายกันครับ คือไม่มีระบบ เอ บี เอส มาให้เหมือนกัน แต่ว่าจุดเด่นเลยครับ โดยเฉพาะ Honda Lead นะครับ อย่างแรกก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของทาง Honda เนี่ยค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันกว่าเจ้าคันนี้มากๆ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตรทำได้ให้เห็นเลยนะครับ Honda Lead เนี่ยเติมน้ำมันที่ข้างหน้าสะดวกกว่าไม่ต้องมานั่งเปิดเบาะ แล้วก็ช่องเก็บของใต้เบาะของ Honda Lead เนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยหกสิบ อย่างเช่นคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาท บวกลบเล็กน้อย ตัวนั้นเนี่ยก็จะได้ความแรงที่มากกว่าคันนี้แน่นอนด้วยตัวเครื่องยนต์ แล้วก็ถ้าเป็น Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวใหม่เนี่ยต้องบอกว่าระบบ traction control ระบบ Brake เอ บี เอส แล้วก็ได้ไฟแบบ Full แอล อี ดี รอบคัน คุ้มค่าไหม คุณผู้ชมเป็นคนตัดสินเองครับว่าคุณผู้ชมชอบแบบไหน ในส่วนของความอำนวยความสะดวก แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยต้องบอกว่าโชคดีที่ Vespa คันนี้นะครับมีจุดจ่ายไฟมาให้ แต่ว่าถ้าเทียบกับรุ่นท็อปรุ่นอื่นๆของ Yamaha และ Honda เนี่ยรุ่นท็อปพวกนั้นนะครับจะได้กุญแจแบบ keyless มาให้เลย ความสะดวกสบายเนี่ยแค่พกไว้มาถึงสตาร์ทรถไปได้เลย แต่ว่าทาง Vespa ครับกุญแจยังเป็นแบบกุญแจไขธรรมดาอยู่ แล้วก็ใครใช้จะรู้กันนะครับว่ากุญแจเนี่ยมันไขค่อนข้างยากนิดนึง ราคาขนาดนี้แต่ว่าเสียดายที่ยังไม่ได้กุญแจ keyless มาครับ มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เท่ไม่แพ้กันเลยนั่นคือ Lambretta ในตัวของ Lambretta วี สองร้อย ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดพัน บาท บวกลบนิดหน่อย ราคาชนกัน ออปชั่นคล้ายๆกัน แต่ว่าเครื่องยนต์ตัวนั้นเนี่ยจะมี ซี ซี สูงกว่า พละกำลังเยอะกว่าเล็กน้อยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้คุณผู้ชมลองไปตัดสินใจกันดูครับ เรามาดูข้อดีกันบ้างนะครับของเจ้า Vespa LX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i-Get Sand Edition คันนี้ อย่างแรกไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือเรื่องของความเท่ครับ อย่างที่รู้กันว่า Vespa เนี่ยเป็นแบรนด์เก่าแก่ที่อยู่กับเมืองไทยมานานนะครับ แล้วก็อยู่กับทั่วโลกมานาน ขับขี่ใช้งานกันทั่วโลก เป็นแบรนด์อิตาลี มีเอกลักษณ์และสไตล์การออกแบบเฉพาะตัวไม่เหมือนรถญี่ปุ่นทั่วๆไป และคนที่เขาขี่ Vespa ในประเทศไทยเราเนี่ยเขาจะมี community ของกันและกันเอง ขี่ออกต่างจังหวัดขี่ไปเที่ยวขี่ทริปต่างๆ หรือถ้าคุณขี่คนเดียวมันก็จะรู้สึกเท่นะครับ มีสไตล์แปลกไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนรถญี่ปุ่นทั่วๆไป รวมถึงวัสดุและการตกแต่งต่างๆ ในรุ่นนี้นะครับ มีบังลมหน้ามาให้ มีชุด rack หลังข้างมาให้ ใครซื้อไปเนี่ยส่วนใหญ่ได้ความเท่ไปคุ้มค่าแน่นอนครับ อย่างที่สองครับคือความคล่องตัวของตัวรถ ตัวรถเนี่ยด้วยความที่ล้อขนาดเล็กนะครับ สามารถควบคุมได้ง่าย เลี้ยวซอกแซกในเมืองเนี่ยถือว่าคล่องตัวมากๆ ถึงแม้ว่าจะมีน้ำหนักเยอะ แต่ผมขับขี่แล้วเนี่ยยืนยันเลยว่าคล่องตัวจริงๆครับ อย่างที่สามครับในเรื่องของท่านั่งเฉพาะผู้ขับขี่นะครับ ผู้ขับขี่เนี่ยพอเบาะสูงแล้วขามันก็ยืดได้สบาย อาจจะแตะไม่ถึงพื้นบ้าง อันนี้เป็นทักษะการขับขี่แล้วก็ประสบการณ์แต่ละคน แต่เบาะเนี่ยกว้างกำลังดีแล้วก็วางขาได้สบายมากๆครับ อย่างสุดท้ายก็คือในเรื่องของที่เก็บของด้านหลังที่จะสามารถยกออกมาได้ทำให้ service ได้ง่าย แล้วก็ทำความสะอาดที่เก็บของได้ง่าย เรียกว่าเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆของเจ้ารถคันนี้ครับ ต่อไปครับ มีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสีย ผมขอพูดเป็นข้อสังเกตหรือว่าข้อควรรู้ก่อนที่จะใช้งานเจ้า Vespa ก่อนแล้วกันครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องของค่าบำรุงรักษา การดูแลต่างๆ การจอดขาตั้งข้างอะไรพวกนี้นะครับ ต้องบอกว่า Vespa เนี่ยด้วยความที่ตัวรถเป็นโลหะแบบชิ้นเดียวกันทั้งคันทำให้เวลาไปจอดที่ไหนก็จะต้องมีการดูแลรักษาที่มากหน่อย ระวังนิดนึง ขาตั้งข้างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะล้มง่ายนะครับ ควรจอดแบบขาตั้งคู่ ถ้าล้มมาทีนึงเนี่ยค่อนข้างที่จะซ่อมแพงครับผม รวมถึงการเปลี่ยนอะไหล่ การดูแลรักษาตามระยะก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่ารถญี่ปุ่นเล็กน้อย ต่อมาในส่วนของระบบเบรก รถราคา หนึ่งแสน บาทแล้วเนี่ยผมคิดว่าจะต้องมี เอ บี เอส มาให้ ไม่ใช่แค่เรื่องของความมั่นใจอย่างเดียวแต่มันคือความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ รถแบบนี้เนี่ยเบรกล้อล็อกแล้วล้มไปทีนึงอย่างที่บอกไปว่าซ่อมแพงครับ ข้อต่อมาครับในส่วนของพักเท้าผู้ขับขี่ ด้วยความที่ออกแบบมาเน้นความสวยงาม พักเท้าสไตล์อิตาลีเนี่ยต้องบอกว่าผู้ขับขี่เนี่ยพักเท้าได้สบาย แต่ผู้ซ้อนเนี่ยวางไม่ค่อยถนัดที่ค่อนข้างแคบแล้วก็ต้องไปเบียดกับผู้ขับขี่ด้วย อย่างที่สองครับผมการเติมลมยางในส่วนของล้อหลัง ล้อหลังอย่างที่บอกไปมีขนาดแค่ สิบ นิ้ว จุกลมยางเนี่ยมันค่อนข้างสั้น แล้วก็หายาก ถ้าซื้อไปเนี่ยก็ควรที่จะไปเปลี่ยนจุกลมยางครับ ต่อมาครับในส่วนของการเปิดเบาะรถราคาแสนกว่าบาทแล้วเนี่ยแต่ต้องเปิดเบาะด้วยแบบใช้กุญแจไขเนี่ยผมว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะไม่คุ้มค่าไปนิดนึง เพราะในรุ่นพี่รุ่นอื่นๆของ Vespa เนี่ยก็สามารถเปิดแบบไฟฟ้าหรือว่ากดปุ่มได้ตรงนั้นสะดวกกว่าครับ และอย่างสุดท้ายก็คือกุญแจครับผม ถ้าไปเทียบกับรถญี่ปุ่นเนี่ยพวกนั้นเนี่ยจะได้กุญแจระบบ keyless ซึ่งก็มีความปลอดภัยเหมือนกัน แล้วก็ใช้งานได้สะดวกสบายกว่า แต่ว่าคันนี้ครับกุญแจแบบธรรมดาก็ไม่เป็นไร เน้นความคลาสสิกได้อารมณ์เวลาเสียบแล้วก็บิดกุญแจสตาร์ทรถครับ สรุปแล้วนะครับเจ้า Vespa LX หนึ่งสองห้า คันนี้ เรื่องความเท่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้ว เท่ทุกคันทุกรุ่นในแบรนด์นี้อยู่แล้ว แต่เรื่องสมรรถนะนะครับ โดดเด่นที่สุดเลยก็คือเครื่องยนต์ i-Get หนึ่งร้อยสิบห้า ทั้งเงียบทั้งนุ่ม ให้อัตราเร่งในช่วงต้นและช่วงกลางที่ดี ขับขี่ผมว่าสนุกมากๆ มีความคล่องตัว แม้ว่าความเร็วช่วงปลายเนี่ยอาจจะไม่ใช่จุดเด่นมากนัก ในส่วนของช่วงล่างก็ต้องยอมรับตามตรงว่าอาจจะไม่ได้นิ่มนวลมากนัก ออกไปทาง firm แข็งแต่ไม่ถึงกับกระด้างครับ ส่วนเบรกเนี่ยเผื่อระยะนิดนึงทำความรู้จักกับตัวรถ การเบรกอาจจะแข็งเล็กน้อย แม้ว่าจะไม่มี เอ บี เอส มา แต่ถือว่าถ้าชินกับตัวรถแล้วเนี่ยก็เอาอยู่ โดยรวมนะครับเป็นรถที่เน้นขับขี่สนุก เน้นเท่ อัตราเร่งรอบต้นและรอบกลาง ไม่ได้เน้นประหยัดน้ำมันมากครับ สรุปสุดท้ายนะครับ Vespa เนี่ยเป็นรถที่ออกแบบมาเฉพาะกลุ่ม เวลาซื้อแล้วนำไปใช้งานเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาที่จอดหรือว่าการตั้งขาตั้งนะครับ อย่างที่บอกไปว่าตัวรถเนี่ยเป็นโลหะ ถ้าเกิดว่าล้มเนี่ยหรือว่าเฉี่ยวชน ค่าซ่อมก็จะแพง ปรับตัวเรื่องอะไรอีกเรื่องของการดูแลรักษาบำรุงเปลี่ยนระยะ พวกนี้นะครับอะไหล่รวมถึงค่าแรงต่างๆเนี่ยมันก็จะมีราคาแพงกว่ารถญี่ปุ่นทั่วไปสักนิดหนึ่งและเรื่องสุดท้ายครับในส่วนของการเติมน้ำมัน เติมน้ำมันเนี่ยอย่างที่รู้ว่าคอของถังน้ำมันเนี่ยครับค่อนข้างที่จะอยู่ลึกเข้าไปข้างใน เวลาเติมเนี่ยต้องคำนวณปริมาตรน้ำมันที่จะเติมเข้าไปดีๆ ไม่เช่นนั้นนะครับเวลาเติมเนี่ยน้ำมันอาจจะล้นออกมาได้ แนะนำว่าให้นับจากขีดด้านบนครับเหลือกี่ขีดก็บอกไปเลยว่าเป็นนับเป็นลิตรครับผมหนึ่งขีดก็เท่ากับประมาณหนึ่งลิตร เติมไปเท่านั้นมันจะได้ไม่ล้นออกมาเลอะชุดสีข้างนอก ถ้าเกิดว่าคุณรับกับข้อเสียหรือว่าปรับตัวเข้ากับเรื่องแบบนี้ได้ และคุณเป็นคนที่ต้องการรถที่มี character ความเท่เฉพาะตัว ผมเชื่อว่า Vespa น่าจะเป็นคำตอบของคุณครับ ก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Vespa LX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i-Get Sand Edition คันนี้ บอกใบ้ไว้ก่อนเลยครับว่านี่เป็น Vespa คันแรกที่รีวิวในช่องเรา ยังเหลืออีก สอง คัน ให้คุณผู้ชมเดากันเล่นครับว่าจะเป็นรุ่นอะไร ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน nine CARTHAI ทุกท่านด้วยครับ และสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน ติดตามรุ่นต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ